อดได้
ชมเกินไปแล้วล่ะค่ะ ทีมฟอลคอนของโรงเรียนเรานะเพิ่งจะตั้งขึ้น ต้องรบกวนทุกท่านในที่นี้ให้คำแนะนำด้วยนะคะ
เพื่อให้นักเล่นหน้าใหม่ได้มีประสบการณ์การแข่งในสนาม เราจึงอยากจัดการแข่งขันขึ้นรายการหนึ่ง ชื่อว่า Blazing Yo-Yo Green Hand Contest หวังว่าทุกโรงเรียนจะให้ความร่วมมือ ส่งนักเรียนเข้าแข่งขันกันนะ ต่อไปเราจะมาคุยรายละเอียดของงานนี้กัน
ทำไมวันนี้ถึงไม่กินต้มยำราเมงล่ะ
ตั้งแต่ชนะการดวลกับพ่อ ฉันก็กินต้มยำราเมงทุกวันจนเบื่อแล้ว
วิลเลียมแขนหายหรือยัง
หายตั้งนานแล้วล่ะ แต่ก็ยังเคล็ดนิดหน่อยอะ
ในเมื่อหายเจ็บแล้วทำไมถึงไม่ไปฝึกซ้อมล่ะ
ก็ฉันบอกว่าลาออกไปแล้วนี่นาจะต้องไปซ้อมกันทำไมกันเล่า ที่สำคัญตอนนั้นน่ะฉันทำเพื่อเนื้อตลอดทั้งปี ถึงได้เข้าร่วมคัดตัวที่ว่านั่นน่ะนะ ตอนนี้ฉันได้เนื้อแล้วแล้วก็ยังมีเกมอีกหลายเกมที่รอฉันไปเล่นอยู่ที่บ้านนั่นน่ะ
เมื่อกี้นายพูดเองว่ากินราเมงทุกวันเบื่อจะแย่ แล้วเล่นเกมทุกวันไม่เบื่อบ้างเหรอ
จะเบื่อได้ไงกันเล่า
แต่ถึงนายจะพูดยังไง ฉันก็เห็นว่าตอนที่นายเล่นโยโย่ท่าทางมีความสุขมากกว่า ถ้าพวกเราไม่ได้ไปฝึกซ้อมด้วยกัน มันก็น่าเสียดายออก อีกอย่างนะ รองกัปตันกับเจอรี่คงไม่ปล่อยนายไว้แน่
ฮะ
วิลเลียม
วิลเลียม
เย้
จะหนีไปไหน
จะหนีไปไหน
เฮ้ยพวกนายอีกแล้วเลยอย่านะปล่อยฉันปล่อยฉันปล่อยฉัน พวกนายพาฉันมาที่ทำไมอ่ะบอกแล้วนี่นะว่าฉันไม่ใช่สมาชิกของทีมนายแล้ว
ถ้ากัปตันไม่ให้นายออก นายก็ยังเป็นสมาชิกของทีมเรานะ
ไม่อนุมัติก็ช่างเด้ถึงยังไงฉันก็ไม่ไปซ้อมหรอก ฉันจะกลับไปเล่นเกมที่บ้านฉันน่ะไปละ
ฮะฉันว่านายน่ะไม่ใช่ขี้เกียจซ้อมหรอก แต่กลัวตามพวกเราไม่ทัน และกลัวขายหน้ามากกว่า
กลับไปกินต้มยำราเมงเลยไปฮ่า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 
พูดจาเหลวไหลไม่ใช่สักหน่อยนึงอะ
งั้นนายกล้าแข่งกับพวกเราสักรอบไหมล่ะ
แข่งก็ได้แล้วนายอยากแข่งอะไร
ง่ายมากแค่นายเล่นตามฉัน ขอเพียงนายเล่นตามฉันได้ทุกท่าก็ชนะไปเลย Land of the Moon
ถ้าง่ายขนาดนั้นคิดจะหยุดฉันได้หรือไงดูนี่ Land on the Moon
ท่าต่อไป Double UFO ฮึบ
ถ้าพวกเนี้ยฉันเล่นจนคล่องตั้งแต่ก่อนจะแข่งคัดตัวเข้าทีมแล้วดูฉันเล่นบ้างนี่
ไม่น่าเชื่อทำไมถึงเล่นได้ดีขนาดนี้ ทั้งที่ทันเดอร์เป็นโยโย่แบบคลัชจากรูปทรงก็ทำให้เล่นยากอยู่แล้วบวกกับคลัชที่ทำให้เก็บลูกได้ยากขึ้น ทำไมเขาถึงทำ WFO ได้ลื่นขนาดนั้นเนี่ย
อืม
ฮุส
ไงล่ะเห็นฝีมือของฉันหรือยังล่ะ
อย่าเพิ่งดีใจไปของที่อยู่ตอนท้าย Jump to the air
ใช้ท่านี้เหรอ
เบี้ยวตั้งแต่ตอนเริ่มปาลูกแบบนี้ถ้าเล่นต่อไปก็จะเบี้ยวขึ้นเรื่อยๆ
โอ้ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะทันเดอร์
ว่าไงนายแพ้แล้วไปซ้อมกับเราซะดีๆ
ฉันพูดตอนไหนว่าแพ้แล้วจะไปซ้อมด้วยอะแล้วที่สำคัญนะถ้าแพ้นายแล้วก็แปลว่า
อ๋อ
ฉันไม่เก่งพอที่จะเป็นสมาชิกทีม Blazing ไงล่ะ <laughs> จริงไหม ชิงก่อนแล้วนะ
เฮ้ย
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 กะ
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วว่า
ว่านายต้อง
เฮ้ยปล่อย
ต้องเล่นมุก
เล่นมุก
ฉันปล่อย
เนี่ย
เนี่ยไปกับเรา
ฉันปล่อยสิ
เฮ้ย
เฮ้ยปล่อย
ตามเราไปซ้อมซะเดี๋ยวนี้เลยไปเลยไปเลยมานี่เลย
เฮ้ย ปล่อยฉันนะ ไอ้ปล่อย
การนายไม่
หน่อยแน่
ไงล่ะปล่อยฉันแน่
ได้นะเฮ้ยนี่
จะหนีไปไหน
ไอ้ปล่อย
นี่มาเลยมาเลย
โอ้ย
คืนนี้นายอยู่ทบทวนความผิดในนั้นสัก
เฮ้ย นั่นน่ะดิ
เฮ้ยล็อกประตูทำไม
หนึ่งคืนก็แล้วกัน
เฮ้ย
ปล่อยฉันออกไปนะปล่อยฉันออกไป
จริงด้วยนะไหนๆก็อยู่แล้วเก็บกวาดห้องให้สะอาดด้วยเลยนะ
เฮ้ย ปล่อยฉันเฮ้ยเดี๋ยวดิปล่อยฉันออกไปก่อนนะพวกนายจับฉันมาขังไว้ที่นี่ไม่ได้นะ
ไม่ต้องห่วงพรุ่งนี้ถึงเวลาซ้อมแล้วจะมารับนะ
เฮ้ยปล่อย
ไปก่อนนะ แล้วเจอกัน
เอ้ยฉันจะกลับบ้านฉันจะกลับบ้าน
วิลเลียมทำไมนายมาอยู่ในนี้ล่ะ
พี่นึกว่าผมอยากอยู่นักเหรอผมถูกเจ้าเคนกับเจอรี่จับขังเอาไว้อะสิ โอ้ยจริงสิดึกป่านนี้แล้วพี่มาทำอะไรที่นี่อะฮะ
วันนี้ตอนซ้อมเสร็จฉันลืมเอาน้ำมันหล่อลื่นกลับบ้านด้วยอ่ะก็เลยแวะมาเอาอ๋อจริงสิทำไมวันนี้เธอถึงไม่มาซ้อมล่ะ
ก็ผมบอกแล้วไงเวลาออกแล้วอะจะซ้อมอีกทำไมกันเล่าอีกอย่างโยโย่เขามีไว้ให้เล่นสนุกทำไมต้องซ้อมให้เหนื่อยด้วยอะ
ฮะเธอคิดอย่างนั้นจริงเหรอ
แล้วไม่ใช่หรือไงอะ
เธอไม่รู้สึกเลยว่าตอนถือโยโย่ในมือเหมือนกับสามารถควบคุมทุกอย่างเอาไว้ได้ ไม่ว่าเธอจะเห็นโยโย่เป็นแค่ของเล่นหรือเป็นกีฬาหากคิดจะเล่นให้ดียิ่งขึ้นก็ต้องผ่านการฝึกฝนมาอย่างยากลำบากนะ แน่นอนจะมาซ้อมไม่ได้มันเป็นสิทธิ์ของเธอฉันไม่บังคับหรอก แต่ว่าถ้าอยากจะซ้อมแล้วก็พรุ่งนี้เราจะซ้อมรอบเช้าที่นี่นะ ส่วนทันเดอร์
พี่จะเอามันคืนเหรอ
<laughs> หากว่าเธอชอบมันฉันจะยกให้เป็นที่ระลึกแล้วกัน ดึกมากแล้วรีบกลับบ้านเถอะนะ
ได้ใส่เสื้อทีมเป็นครั้งแรกต้องสร้างความประทับใจสักหน่อยทำความสะอาดกันแล้วกันเรา เฮ้ยไม่เคยเห็นโยโย่สองลูกนี้มาก่อนเลยนี่ แถมดีไซน์ก็แปลกหรือว่าจะเป็นของเก่ากันนะ ว้าว ดีไซน์เท่สุดๆยุคนี้ไม่มีโยโย่แบบนี้ขายแล้ว ต้องขอลองหน่อยละกัน ใช้โยโย่นี่เล่นท่าแล้วมันเยี่ยมจริงๆเลย ใช้ได้ใช้ได้เอาใหม่ยะ ฮ่า เฮ้ย แย่แล้วสิ เฮ้ยเฮ้ย งานเข้า
ไฟเบิร์ดนี่ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ
คือฉันโอ๊ย
เจ้าเด็กบ้าเอาโยโย่ลูกนี้มาเล่นได้ไงเนี่ย
นายรู้ไหมว่าโยโย่ลูกเนี้ยมีความสำคัญต่อทีมเรซซิ่งมากแค่ไหนอะ
ไฟเบิร์ดลูกนี้เคยเป็นโยโย่คู่ใจของสมาชิกในทีมเรา มันตามพวกเราไปคว้ารองแชมป์เนชั่นคัพเมื่อปีก่อนนะ
ถ้างั้นทำไมมันถึงไม่อยู่นี่ล่ะ
ไฟเบิร์ดกับซิลเวอร์ฟ็อกซ์น่ะเป็นโยโย่ของพี่น้องฝาแฝดคู่หนึ่ง พวกเขาต่างก็เป็นสมาชิกทีมเรซซิ่ง แต่ว่า หลังจากที่เราได้เป็นรองแชมป์เนชั่นคัพ พวกเขาก็ต้องย้ายไปเรียนต่อเมืองนอกอะ ความจริงพวกเขาไม่อยากไปจากทีมเรซซิ่ง ดังนั้นจึงทิ้งโยโย่คู่ใจไว้กับทีมเรา
ฮะ
แต่ว่าของที่มีความหมายแบบนี้กลับถูกเด็กบ้าอย่างนายทำพัง
ฉันไม่ได้ตั้งใจสักหน่อยนึงอะพวกเราอะไรเก็บไม่ดีเองอะ
ฮะ
วิลเลียมรีบขอโทษเถอะ
เฮ้ย
ไปให้พ้น
อะไรนะ
ฮะ
หนีซ้อมเพราะกลัวเหนื่อยเห็นโยโย่เป็นแค่ของเล่นนายไม่คู่ควรที่จะใส่ชุดของทีมเรซซิ่งทีมเราไม่ต้อนรับนายหรอกไปซะ
คือฉัน
วิลเลียมรีบบอกกัปตันสิว่าเธอไม่ได้ตั้งใจกัปตันคะให้อภัยเขาเถอะ
กัปตัน
ไปก็ได้ไม่เห็นจะอยากอยู่สักกระติ๊ดหนึ่งอะชื่อ
อ้า
我们在阳光灿烂一天出发，心中许下的承诺，大家一生也信守，蓝天之下的约定。天大地大，各不同的路，你和我要踏上成长的旅途。漫长路上感到孤独迷惑，请你相信我。抬头看看天空，深深呼吸，怀抱着信念。白的云，蓝的天，风雨过后会重现。不管分开多远，共鸣心声在耳边。白的云，蓝的天，梦想终于会实现。在同一天空下，纵横地平线，并肩向前。
白的云，不管分开多远，共鸣心声在耳边。哦，蓝的天，在同一天空下，纵横地平线，并肩向前。